ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดิมคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะ Donate Challenge อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น Donate Challenge ที่ไม่ได้ขอให้ผมเล่นแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นขอให้ผมทำอะไรเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันนี่นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะฮะผมอ่านชื่อไม่ออกจริงใครอ่านออกก็ลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วกันผมผมไม่อยากอ่านมั่วผมอ่านไม่ออกก็คืออ่านไม่ออกนะ <laughs> เอาว่าขอบคุณนะครับ สองร้อย บาทนะครับ จัดอันดับ score streak ให้หน่อยได้ไหมครับ ว่าอันไหนคุ้มนะฮะเอาแต่ top top ก็ได้นะครับ ต้องบอกว่า score streak ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ ผมก็จะจัดให้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นเลยเดี๋ยวตัดภาพเลยดีกว่า
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
ตัดภาพปุ๊บนี่นะครับ เข้ามาอยู่ที่หน้า tier list เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ score streak ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ ระดับก็จะมี S A B C D ไล่เรียงลงมาข้างๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ผมจะอาจจะไม่ได้พูดชื่อของไอ้พวกนี้ถูกเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็จะอ่าเอาแบบพูดง่ายๆ อย่างเช่น อันนี้ก็ป้อมปืน อันนี้ก็ ยู เอ วี อันนี้ก็เป็นอ่าอะไรประมาณนี้แบบ อันนี้เป็นโดรนนะ จะไม่ได้เรียกชื่อเต็ม อันนี้ก็เป็นอะไรพวกเนี้ย วี โท หรือโกเลแอดหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จัดเรียงอะไรเนี่ยมานะ คือมาปุ๊บมาอย่างนี้เลยนะครับผมมา อย่างแรกนะครับผมป้อมปืนนะครับผมนี่ Shield Turret นะครับ ก็เป็นป้อมปืนที่ตัวนี้นะครับ ใช้แต้มแค่ สามร้อย แต้มเท่านั้นนะครับ สามร้อย แต้มนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ ยิงประมาณ สาม ตัวก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ดีเลยครับ หนึ่งนะครับผมคุณอยู่กับที่ ถ้าคุณเอาไปเล่นในวางบอม หรือเอาไปเล่นใน hardpoint เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณอยู่กับที่แน่นอน <laughs> นะครับทำอะไรแทบไม่ได้เขา snap ยิง snipe แป๊บเดียวก็แตกแล้ว ถ้าเป็นในวางบอม หรือว่าถ้าเป็นใน hardpoint เนี่ยคุณก็เสียเวลาแน่ๆนะครับ แล้วศัตรูเนี่ยเขาก็สับเกิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีทางที่คุณจะมายืนอยู่กับที่และคุณจะยิงได้เสมอไปนะครับ เอาเป็นว่าใน rank เนี่ย Legend ผมจะขอยึด Legend เป็นพื้นฐานละกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับใน Legend เขาใช้กันหรือเปล่าหรือไม่ใช้นะ เพราะว่า Legend มันคือ rank สูงสุดแล้วระดับระดับสูงสุดแล้วนะครับ คือคือณตรงนั้นคือเขาใช้อะไรกันผมก็จะยืนยืนหยัดตรงนั้นนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะ rank ไหนก็ไม่ควรใช้ด้วยซ้ำเอาไปดี <laughs> ต่อมานะครับผม Counter ยู เอ วี ต้องบอกว่า Counter ยู เอ วี นะครับ ตัวนี้ใช้ทั้งหมด หกร้อย แต้มหรือต้องยิงทั้งหมด หก ตัวนะครับ ของโคตรดี ผมเคยใครที่ดูคลิปผมมาแล้วนะครับ ผมจะบอกเลยว่าเจ้าตัว Counter ยู เอ วี เนี่ยผมให้ระดับ S เลยนะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งนะครับที่ผมเคยพูดว่าคนที่เขาเล่นเป็นเนี่ย เขาจะใช้อยู่ก็คือ หูเอาไว้ฟังถ้าสมมติไม่เห็นศัตรูอยู่ข้างหน้านะ หูเอาไว้ฟังแล้วก็ ยู เอ วี ครับ เอาไว้ส่องศัตรูดูใน minimap ใช่ไหมว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็เหมือนปิดตาเขาไปหน่อยนึงอะถ้าสมมติว่าคุณเดินย่อง นะฮะ ถ้าสมมุติคุณเดินย่องหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเปิด counter ยู เอ วี ไปด้วยเนี่ยศัตรูก็แทบจะไม่เห็นคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเขาไม่หันมาเจอคุณนะ ผมบอกเลยว่าเหมือนปิดตาปิดหูไปเลยนะครับผมปิดหูนี่อาจจะยังไม่ได้นะฮะ แต่ปิดตาเนี่ยแน่นอน minimap มองไม่ได้ แต่ถ้าเขากด ยู เอ วี มาใช่ไหม แล้วคุณเปิดเคาน์เตอร์ไปเนี่ย แน่นอนครับว่ายังไงสำคัญแน่ ๆ ผมกล้าการันตีเลยว่า counter ยู เอ วี โคตรสำคัญแล้วใน rank Legend เจอแทบทุกตาครับ ถ้าเล่น hardpoint เจอแทบจะทุกตาเลยเล่น สิบ ตาก็เจอประมาณแบบ แปดเก้า ตาได้เลยนะครับ counter ยู เอ วี นี่เจอแทบทุกตานะครับผมนะ โอเคต่อมานะครับเป็นโดรนนะครับ ซึ่งไอโดรนตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันขัดกับไอโดรนตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเอามาคู่กันเลยแล้วกันเนาะเนี่ยมันมีโดรนอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ซึ่งไอเราก็งงซะด้วยสินะครับว่าไอโดรนพวกนี้มันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะไอโอเคครับผมตอนนี้นะฮะผมรู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าโดรนสองตัวนี้ทำอะไร ไอเราก็ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้แต่ตัวที่เคยเห็นคือตัว ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ นี่ดูรูปร่างนะ เอ็กซ์ สาม กับ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ตัว เอ็กซ์ สาม นะครับผมขอวางไว้ก่อน เอ็กซ์ สาม นะครับจะเป็นตัวปืนกลนะครับ เอาไว้ยิงเป็นปืนกลแบบสาดเอาไว้กำจัดศัตรูนะครับ ใช้ทั้งหมด แปดร้อย อ่า แปดร้อยสามสิบ แต้มนะครับ ส่วนในตัวโดรนตัวนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยใช้ทั้งหมด หกร้อย ห้าสิบ แต้มนะครับผมโอ้จะมอง <laughs> จำไม่จำไม่ค่อยได้นะครับ หกร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ตัวนี้จะดีกว่า ตัวนี้มันสามารถ tag ศัตรูได้แต่คุณต้องฆ่าศัตรูทั้งหมดประมาณ หก คนหกเจ็ด คนเต็มที่อ่ะเจ็ดคนนะครับ เจ็ด คนเต็มที่นะครับ คุณต้องใช้ตัวเนี้ย นะครับ สามารถ tag ศัตรูได้มองเห็นศัตรูได้ ผมให้ตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณระดับ A ละกัน เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอ่า ต้องบอกว่ายังไงดีอ่ะ คือศัตรูมันก็สามารถยิงทิ้งได้แต่เราก็ทันอยู่ดีนะครับ แต่ไอตัวนี้นะครับ ตัว เอ็กซ์ สาม นี่ที่เป็นปืนกลนะ ผมไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะครับหนึ่งคือใช้แต้มเยอะด้วยถึง แปดร้อยสามสิบ เลยนะครับ เอาไปที่ อ่า จริง ๆ แล้วดีดีเลยหรือเปล่า มันก็ใช้ได้บังคับยากด้วยเอาจริงไหม <laughs> แต่เรื่องบังคับนี่ไม่เท่าไหร่อ่ะผมให้ดีแล้วกันผมให้ดีนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ดี ดีจริง ๆ ดีแบบดีประเทศไทยอ่ะอันเนี้ยไอ้ส่วนไอ้ตัวเนี้ยคือดีภาษาอังกฤษอ่ะ <laughs> นะ อันนี้เอาไปดีประเทศไทยนะครับ ก็คือได้ rank A ไปเลยนะครับ คือมันสามารถมองเห็นได้แต่ว่า ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ คุณจะต้องอยู่นิ่งๆ แล้วก็ขับโดรนไปยิงจู้เจ้าจู้เจ้าเป็นสาย support อะไรประมาณนั้น ส่วนคนไทยก็จะเป็นสายบู๊อยู่แล้วอะไรนี้นี่นะครับ โอเค ต่อมานะครับผมอยู่ที่ ยู เอ วี ไม่ต้องพูดเยอะครับ เห็นศัตรูใน minimap เอาไป rank S เอาไป rank S นะครับ ยู เอ วี เนี่ยใช้แค่ สี่ร้อย แต้มด้วยนะครับ ค่าแค่ สี่ ตัวก็ได้มาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเอาไป S บวกข้างหน้าเลยนะครับ เอาไปอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ อันนี้ผมให้อยู่ข้างหน้าไอ้ไอ้ไอ้นี่แล้วกันนะ อันไหนอยู่ข้างหน้าคือแต้มเยอะกว่าแล้วกันนะครับ อันเนี้ยอันไหนอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ จะเยอะกว่า แต่อันไหนอยู่ข้างหลังไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ถือว่าน้อยกว่าแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ผมเรียกขอเรียกว่าเป็น อ่า ตัวยิง อ่า ตัวยิงพวกยิงจรวดยิงอากาศแล้วกัน ไอไอพวก ยู เอ วี หรือเคาน์เตอร์เนี่ยที่มันจะบินอยู่บนหัวเรานะครับ ใช้ตัวเนี้ยวางลงไปปุ๊บ มันจะจัดการไอ้พวกนี้หมดเลย อะไรที่อยู่บนอากาศจัดการหมดเลย หรือบางทีนะครับ ถ้าคุณมีไอเนี้ยไอตัวกันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมขอดูชื่อก่อนนะครับ อ่า sentry gun นะครับ มันก็ยิงเหมือนกันนะ แต่ถ้าต้องต้องมองเห็นในระยะมันนะครับ แต่ว่า อ่า ส่วนมากก็จะยิงบนอวกไม่ใช่อวกาศบนอากาศซะมากกว่านะครับ ชื่อว่า SAM Turret นะครับ แต่ผมขอเรียกว่าไอตัวยิงอันนี้ละกันทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ ตัวนี้นะครับใช้แต้มทั้งหมด หกร้อยยี่สิบ ผมบอกเลยเลยว่าตัวนี้ดีมากเป็นหน่วย support ได้ดีโคตรๆ ถ้าติดไว้สักคนหนึ่งอ่ะ ดีมากๆ สมมุติว่าคุณเล่นกด ห้า คนอย่างเงี้ยใน hardpoint นะ ติดอันนี้ไว้สักคนหนึ่งอ่ะกำลังดีครับ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ยิงได้หน่อยนะ เพราะว่ามันใช้แต้มถึง หกร้อยยี่สิบ เลยนะครับ เพราะว่าบางคนที่อาจจะไม่ได้เก่งอย่างเงี้ยนะฮะยิงไม่ถึง หก คนก็ตายก็ตายอย่างเงี้ยนะครับ ต้องอาจจะคนที่เก่งๆนิดนึงนะติดไว้สักอันนึง เอาไว้แบบว่าเจอ VTOL ฝั่งตรงข้ามแบบพวกเก็บแต้มอะเนาะ เจอ chopper gunner เจอ VTOL หรือว่าเจออะไรที่มันเป็นพวกใหญ่ๆครับ อย่างเช่นแบบ swarm หรืออะไรพวกนี้ใหญ่ๆที่มันอยู่บนบนหัวเราเงี้ย ก็กดวางได้ ผมให้ rank S แต่ว่าเป็นหลังๆหน่อยละกันนะครับ คือมันเป็น support ที่โคตรดี เอาไว้จัดการพวกเอาไอที่อยู่อากาศได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นพวกอ่าไอ napalm airstrike อะไรพวกนี้นะครับ จะจัดการไม่ได้ เพราะว่าไอพวกนี้มันมันมาทิ้งระเบิดอย่างเดียวแล้วมันก็ไป <laughs> นะครับมันมาทิ้งระเบิดอย่างเดียวแล้วมันก็ไปประมาณนี้นะฮะผมให้ rank S อยู่หลังๆละกันนะครับผม ต่อมานะครับเป็น อาร์ ซี เอ็กซ์ ดี นะครับ ตัวนี้นะฮะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันช่วยอะไรมากมายนะครับผมเขาเขียนว่ารถถังที่ระเบิดควบคุมผ่านรีโมทนะครับ เอาไป rank C แล้วกัน มันมันติดระเบิดอ่ะมันแล้วมันบังคับยากด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย ผมให้มัน rank D เลย <laughs> ผมให้มัน rank D แล้วกันเล่นยากแล้วก็ไม่เคยเจอใครเล่นด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเสียเวลาไอ้พวกบังคับรีโมทเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียเวลามาก ถ้าแค่แบบว่า ติดระเบิดไปฆ่าศัตรูนะ มึงเดินไปยิงดีกว่า อารมณ์นั้นดีกว่านะครับ โอเค ต่อมาครับผม Hunter Killer Drone นะครับ หรือว่าการติดจรวดรูปแบบหนึ่งของเรานะครับ เอาไปเลย rank S นะครับ ผมให้ S หน้านี้ด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันผมไม่ให้เหนือ ยู เอ วี กับ Counter นะ เพราะว่า ยู เอ วี กับ Counter นี่ผมเชิดชูเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็นั่นเราจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับปาไปก็ล็อกเป้าศัตรูไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนั้นสำหรับตัวนี้นะ Hunter Killer Drone นะ แล้วก็ Predator Missile นะครับ ตัวนี้เอาไป rank S เลยนะครับ เพราะอะไรทำไมถึงได้ S เวลากด Missile นะครับผมจะสามารถมอง map ได้ทั้ง map เลยว่าศัตรูไม่แบบสมมติกดขึ้นมาปุ๊บอย่าเพิ่งรีบลงนะ อย่าเพิ่งรีบลงจรวดนะ เราสามารถมองได้ในแข่งเนี่ยครับเห็นประจำนะครับ นักแข่งอ่ะ กดเข้าไปปุ๊บยังไม่ลงจรวดนะครับ เขาจะมองก่อนแล้วจะบอกตำแหน่งศัตรูให้กับเพื่อนว่าเฮ้ยตรงนั้นกี่คนตรงนี้กี่คนข้างหน้ากี่คนอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่ามอง map ก็ได้ แล้วก็ สามารถ จิ้มศัตรูก็ได้ แต่ถ้าคุณค้างนานไปหน่อย ถ้าอยู่ใน rank Legend นะ ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่ลงจรวดสักทีเนี่ย มันจะมีเป้าแดงๆอยู่ตรง minimap ใช่ไหมศัตรูก็จะเห็นครับ เขาจะปา trophy ดักไว้ได้ แต่อย่างน้อยคุณได้รู้ตำแหน่งศัตรู แต่ถ้า rank ไม่สูงเนี่ย เขาไม่ปา trophy ดักหรอกครับ คุณก็สามารถใส่หัวได้เลยนะครับ หรือบางคนใน rank Legend จริงๆ ก็ไม่ได้เอา trophy มา อย่างเช่นผม เอาเข็มฉีดยาไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมนะ เอาจริงๆแล้ว Predator Missile ผมให้อยู่ที่ อันดับสองแล้วกัน ผมไม่ให้เกิน ยู เอ วี ว่ะ ผมให้อยู่ประมาณนี้อ่ะ เอาประมาณนี้ประมาณจริงๆอยากให้อันดับหนึ่งบ้างเลยนะ เพราะมันทำ damage ได้ มันมองศัตรูได้คือหลายอย่างมากนะครับ เอาไปอันดับหนึ่งเลยจบ <laughs> ชอบชอบชอบตัวนี้เอาไปอันดับหนึ่งนะครับ ยู เอ วี กับ Counter ยู เอ วี เนี่ยมัน ถ้าคน ถ้าคนแบบว่าเจอ Counter กันไป Counter กันมาอย่างเงี้ยก็ก็เท่านั้นอะต่อมานะครับผมเป็นกล่องตัวนี้ นะครับ เป็นกล่อง AirDrop และการสามารถสุ่มนะครับ ว่าจะได้ของอะไรในนี้อ่ะสมมุติว่าคุณ เปิด AirDrop อันนี้ลงมานะครับ AirDrop ตัวนี้นะครับผมลืมบอกไปว่ามีแต้มอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ สมมติว่าคุณเรียกลงมานะครับ คุณเรียกลงมาปุ๊บ คุณสามารถสุ่มได้เลยว่าคุณจะได้อะไรเนี่ยทั้งหมดในนี้นะครับ ว่าคุณจะได้อะไรทั้งหมดในนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดี สามารถเอาติดไว้ได้เหมือนกัน เพราะว่า คุณสุ่มไปแล้วคุณอาจจะได้ วี โท ก็ได้ คุณอาจจะได้บอกว่า gunship ได้ คุณอาจจะได้ Swarm คุณอาจจะได้ อ่าไออะไรก็ได้นะครับผม ผมว่าตัวเนี้ยดีติดไว้ก็ดี แต่ผมให้อยู่ rank A แล้วกัน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าเราจะได้อะไรบางทีอ่าเปิดไปแล้วได้ไอตัวเนี้ย นะครับ แต้ม สามร้อย ซึ่งจริงๆไอตัวเนี้ยมันแต้มตั้ง ห้าร้อยห้าสิบ นะ ก็ผมให้อยู่ที่ rank A ระดับบนเลยแล้วกัน ระดับหน้าๆเลยแล้วกันละครับ ต่อมานะครับ เป็นไอตัวรถอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งอ่าน่าจะเป็นตัวรถยิงไอพวกยิงปืนกลปะใช้แต้มอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเอาไปข้างล่างเลย เอาไป rank เอาไอไอพวกนี้นะ ผมให้อยู่ประมาณนี้แหละ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ขึ้น rank C นะครับ ที่เหลือเนี่ยเอาไปอย่างนี้เลย <laughs> นะครับเริ่มหลังๆเริ่มมาละหลังๆเริ่มมาละต่อมาครับผม Sentry Gun นะครับตัวนี้นะครับ Sentry Gun เป็นอะไรที่เจอใน rank ล่างๆเนี่ยบ่อยมากๆมันใช้ถึงแปดร้อยแต้มเลยนะ แปดร้อยแต้มเลยนะครับเยอะมากๆนะครับส่วนใหญ่จะเจอในพวกอ่าเล่นธรรมดาไม่ได้จัด rank อะไรเงี้ยเขาจะใช้กันนะครับผมแนะนำนะตัวนี้เนี่ยส่วนมากแล้วจะเจอกับพวกที่เล่นเก็บแต้มอะไรอย่างงี้เอาไว้ดักนะครับซึ่งปาระเบิดยัดได้สบายผมให้ rank B นะครับตัวนี้ถามว่าดีไหมดีครับอย่างเช่นสายอย่างผมเนี่ยแพ้คือวิ่งประชิดแล้วก็ไม่มีตัวกันนะครับหมายถึงว่าผมไม่ได้ใส่ perk มากันไอ้ตัวเจ้าตัวนี้นะครับ Sentry Gun นะหรือว่าไอ้พวกที่มันเป็นอัตโนมัติอย่างเช่น Swarm อย่างเช่นอ่า อ่า Shock อาร์ ซี อะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นไม่ใช่ manual manual ก็คือคนบังคับแต่ว่า auto ก็คือมัน auto เองอะผมไม่ได้ใส่ perk พวกนั้นมานะครับ Sentry Gun ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น auto เนาะคนบังคับไม่ได้ก็ จะทำให้ผมมาแพ้ทางแต้มแต้มมันเยอะครับคุณต้องเล่นเก็บแต้มอะไรประมาณนี้ถึงจะ เอ่อจะจะได้ Sentry Gun ซึ่งถ้าผมเล่นเก็บแต้มผมไปเล่นพวกไอ้นี่ดีกว่านะครับเนี่ย U Advanced ยู เอ วี อะไรพวกนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเล่นเก็บแต้มมันต้องอยู่ tier ไหน tier ไหนผมไม่ทราบนะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมให้อยู่ B นะครับผมให้ อยู่ B นะครับเพราะว่าแต้มก็เยอะทำลายก็ง่ายนะครับแต่ว่ามันก็ยัง damage ดีแรงนะครับถ้ามันมันเป็นตัวกันศัตรูได้ดีมากนะครับแต่ว่ามันทำลายง่ายเท่านั้นเองนะครับแรงสูงๆแป๊บเดียวก็ทำลายได้แล้วนะครับต่อมานะครับผมตัว Guardian นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวปล่อยคลื่นนะครับใช้ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบแต้มนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนเนาะเจ้าตัว Guardian นะครับอุปกรณ์เปิดใช้งานอ่าซึ่ง ฉายรังสีไมโครเวฟรูปกรวย <laughs> อันนี้เขาเขียนไว้จริงนะผมอ่านที่จะทำให้ศัตรู อ่าศัตรูช้าลงและสร้าง damage เล็กน้อยตัวนี้นะใช้แต้มถึงหกร้อยห้าสิบผมให้อยู่ประมาณ B แล้วไอ้ C แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวตั้งพื้นที่ตายง่ายนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณต้อง คุณคุณดักสามารถดักได้แค่ที่เดียวสมมุติว่าคุณวางไว้ใช่ไหมสมมุติว่าเล่นเป็น hardpoint แล้วกันคุณวางไว้ที่จุดกันศัตรูไม่ให้มาฝั่งตรงนี้แต่แป๊บแป๊บศัตรูมันก็ย้ายฝั่งแล้วหรือไม่ก็ศัตรูมันแค่แค่อัดระเบิดเข้ามาไอ้นี่ก็พังแล้วครับ Guardian นะครับซึ่งมันมันมันมีผลแค่แบบระยะใกล้ๆแต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องเล่นทะลุทะลุกำแพงอ่าทะลุกำแพงเนี่ยจะดีนะครับคุณสามารถยิงทะลุกำแพงได้นะฮะไอ้ตัวเนี้ย มันสามารถฉายรังสีทะลุกำแพงได้อะไรเงี้ยมันถึงจะดีแต่ก็มันใช้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเอาเป็นว่าเอาไป C แล้วกันนะเอาไป C ต้นๆอืมผมให้ C ต้นๆต่อมานะครับผมตัวนี้นะครับขออนุญาตมองและอ่านชื่อก่อนลืมนะฮะตัวไหนว่าตัวไหนว่าอ่าตัวนี้นะครับผม Lightning Strike นะครับปล่อยลำแสงไล่ศัตรูสามจุดตัวนี้ เฮ้ยค่อนข้างดีนะสามารถไล่จุดได้นะผมให้ B แต่เพราะว่ามันใช้ถึงแปดร้อยห้าสิบแต้มเลยและอีกอย่างหนึ่งปล่อยลำแสงลงมา ศัตรูมันก็หลบได้อยู่ดีนะครับ คุณอย่างที่บอกไปถ้าคุณเล่นใน Hard Point หรือ Domination เนี่ย Domination ยังโอเค แต่ถ้าเป็น Hard Point เนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเค เพราะว่าศัตรูมันสามารถสับเกิดได้เรื่อยๆ แต่ Domination เนี่ยถ้าสมมติศัตรูอยู่ A เงี้ยคุณก็จี้ไว้ที่ A แล้วก็จี้ไว้ที่ B นะครับ คุณสามารถอยู่ได้สบายนะครับ ตัวนี้จะดีต่อต่อเมื่ออยู่ใน Domination เท่านั้นผมให้ B หลังๆเลยแล้วกันนะครับเนาะต่อมา Shock อาร์ ซี อุ้ย ไม่ช็อตปะเมื่อกี้ขออภัยนะครับ ขอโทษขอโทษ อ่ะผมลืมดู โอเค ต่อมาครับผม Shock อาร์ ซี นะครับผม Shock อาร์ ซี นะครับ เอาไป S Shock อาร์ ซี เอาไป S นะครับ เพราะว่าณ rank สูงๆ อย่างเช่นผมหรือว่าใครๆหลายๆคนนะครับ เขาจะใส่ perk ค่อนข้างจะตายตัวอยู่แล้ว เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยใส่ perk กันพวก auto อะไรพวกนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ perk กัน auto ก็คือกัน Shock อาร์ ซี กัน Sentry กัน กันอ่า Chopper Gunner วีไอวีโทไม่ได้กันนี่หว่า Swarm อะไรประมาณนี้ที่ใน Chopper นี้ไม่ใช่ Chopper Gunner Chopper นี้นะครับนี่อันเนี้ยมันจะยิงอัตโนมัติเนาะคือ perk นั้นอ่ะมันจะกันนะครับ แต่ว่า อ่าพวกเราไม่ได้ค่อยใส่กันอยู่แล้วนะครับพวกส่วนมากก็ใส่กังโฮกันนะครับ เอาไว้วิ่งเปลี่ยนกระสุนนะครับ Shock อาร์ ซี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมาก ๆเลยนะครับ ถ้าให้อันดับมันนะ ผมให้อยู่ประมาณสัก อ่าผมให้หลัง Killer Drone นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าบางทีอ่ะศัตรูแบบหลาย ๆ คนนะ วิ่งตามครับ วิ่งตาม Shock อาร์ ซี และศัตรูมันก็ดักได้สบายนะครับศัตรูมันเห็นแล้วศัตรูใน rank Legend เขาไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ปล่อยให้คุณวิ่งตามรถ Shock อาร์ ซี ได้ง่ายๆหรอกครับเขาก็เขาก็เห็นนะเหมือนมันบอกตำแหน่งคุณเลยนะครับ ผมให้หลังๆแล้วกันแต่ ถ้าคนเล่นพลิกแพลงได้แอบได้อะไรอย่างงี้ก็จะดี นะครับ ต่อมานะครับผม Goliath Goliath ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่นักเก็บแต้มนะครับ นักคนที่เล่น perk เก็บแต้มเนี่ยจะนิยมมากๆที่จะเล่น Goliath นะครับ Goliath นี่เป็นอะไรที่โคตรจะดีเลยนะ แต่ว่ามันใช้แต้มถึง เก้าร้อย แต้มเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าถ้ามาปุ๊บเนี่ย ใครไม่มีในถ้าสมมติในทีมฝั่งตรงข้ามไม่มีที่ล็อกฮอหรือว่าสิ่งที่เอาไว้ทำลาย Goliath ได้เนี่ย บอกว่า ยับครับ มันเป็นตัวที่ยืนจุดได้ดี damage แรงนะครับ คือดีทุกอย่างเลย ถึกอึดถึกทนแล้วก็ damage ดีด้วยนะครับ แต่ใน rank สูงๆเขาก็สามารถทำลายได้ง่ายๆ เปิด ulti ก็ยัดตุบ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 ไปแล้ว แต่อย่าลืมครับว่าต่อให้ฝั่งตรงข้ามเขาจะเล่นดี ฝั่งเราก็ไม่ใช่เล่นกากๆใช่ไหมเพราะฝั่งเรามันก็ legend เหมือนกันนอกเสียจากคุณจะไปสุ่มเจอแบบว่า ฝั่งตัวเองกากอะไรประมาณนั้น ถ้าฝั่งตัวเองเล่นดีนะครับ Goliath อะจริงๆแล้วฝั่งนู้นแทบไม่ได้เกิดด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าถ้าไม่เล่นเก็บแต้มจริงๆอะนะถ้าสมมติว่าไม่เล่นเก็บแต้มจริงๆแล้วฝั่งคุณเล่นดีอะ Goliath เขาไม่ได้เล่นหรอกครับเพราะว่าเขาตายรัวๆแต่ถ้าเขาเล่นเก็บแต้มเนี่ย Goliath มาท้ายเกมฝั่งคุณก็จะสามารถทำลาย Goliath ได้ง่ายๆไม่ว่าคุณจะเอาไอ้ธนูยิงเอาปืน bomb ยิงหรืออะไรพวกนี้ยิงนะมันก็สามารถทำลายได้ ผมให้ Goliath เนี่ยอยู่ที่ระดับ A หน้าๆแล้วกันนะครับ คือถ้าได้ใช้แล้วแล้วทำลายไม่ได้เนี่ยมันดีโคตรๆแต่ถ้า เจอฝั่งตรงข้ามที่เก่งๆหน่อย มันก็ทำลายได้ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะสำหรับโกไลแอดจริงๆแล้วก็เอามีดนะครับเข้าระยะประชิดแล้ววิ่งวนตัวเขาก็ได้นะครับ มันก็สามารถทำได้นะสำหรับโกไลแอดนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับต่อมาตัวนี้นะครับ ซึ่งมันชื่อว่าอะไรลันลันนะไอเราก็ไม่เคยเล่นซะด้วยดิผมคือ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นอะไรใหม่ๆไอตัวเนี้ยนะครับผม นะ มันเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่ามันเอาไว้ทำไง เรียกหน่วยสนับสนุนทางอากาศเพื่อกราดยิงในพื้นที่ที่หมายไว้ โดยอำนาจยิงเอาโอเค เอาเป็นว่ามันอารมณ์เหมือนพวก Swarm เหมือนพวกไอตัวพวกเนี้ยพวกนาปาล์มอะไรพวกนี้นะครับ คือ mark จุด นะครับเอ้ย Swarm ไม่ได้ mark จุดนี่หว่าไอเนี่ยไอพวกนาปาล์มอะไรพวกนี้กับไอนี่นะครับเลเซอร์แล้วก็ไอ strike ตัวนี้นะครับ air strike ตัวนี้ก็คือ mark จุดแล้วก็ละกาดยิงนะครับ ตัวนี้ใช้แต้มอยู่ทั้งหมด แปดร้อย แต้ม ผมไม่เคยเห็นคนเล่นนะ ผมผมขออนุญาตนะ ผมให้ C แล้วกัน อันเนี้ย ส่วนตัวไม่เคยเล่น แล้วก็ไม่เคยเห็นคนเล่นด้วยนะครับ ไอ้พวกของหนักๆเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอ คนเล่นเก็บแต้มยังไม่เคยเห็นเล่นตัวนี้เลย คนส่วนใหญ่เล่นเก็บแต้มก็จะมีอ่าที่เห็นนะ ไอ้ นาปาล์มบ้าง แล้วก็ไอ้นี่ฮอตัวนี้นะครับ แล้วก็ Swarm VTOL Advanced อะไรพวกนี้ แล้วก็เนี่ย Chopper Gunner จะเห็นบ่อยๆเลยประมาณเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็นิดหน่อย ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะ เอาไป C แล้วกันนะครับเอาไป C แล้วกัน ผมไม่กล้าให้ต่ำนะ เผื่อมันดีนะครับ ต่อมานะครับผมตัวนี้นะครับผม Counter Strike นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวกันจุด โอเค ต่อมา Counter Strike นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เอาไว้กันจุดโคตรดี โคตรดีเลยนะครับ เอาไปอยู่ที่ประมาณ rank A แล้วกัน แต่ว่าเขาใช้แต้มอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ แต้มเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเยอะไปหน่อย นะ ถ้าไม่เล่นเก็บแต้มส่วนมากเขาก็ไม่ใช้กันนะครับ เพราะว่าคุณไม่มีทางได้อยู่แล้วใน rank สูงๆ เอาไป A นะครับ หน้าๆเลยแล้วกันครับ ผมให้หลังโกลแอดนะ ผมผมว่ารู้สึกว่ามันหลบง่ายกว่านะครับ มันมันจะดีต่อเมื่อ Domination เพราะว่า Domination เนี่ยศัตรูมันจะเกิดอยู่กับที่ใช่ไหมแต่ว่า Hard Point เดี๋ยวศัตรูมันก็สับเกิดแล้วนะครับ ได้ไม่เยอะหรอกสำหรับเจ้าตัว Cluster Strike นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมาเลเซอร์นะครับเลเซอร์เอาไว้ดักจุดเหมือนกันนะครับ เอาไว้ดักจุดเหมือนกันไม่ว่าจะ Hard Point หรืออะไรอย่างงี้ ไอ้พวกดักจุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Cluster Strike เลเซอร์เนี่ยไอ้พวกดักจุดทั้งหลายเนี่ยผมว่าผมผมผมโอเค ผมให้เดี๋ยวนะ ผมให้อยู่หลัง ผมให้อยู่หน้าโกเลแอดดีกว่า เพราะว่าโกเลแอดมันทำลายได้ไอ้พวกนี้มันทำลายไม่ได้ มันอยู่จนเวลาหมดอะนะครับ ผมว่าดีเอาไว้ดักทางได้เอาไว้ดักจุดได้อะไรเงี้ย สมมุติว่าจุดเป็นที่โล่งไม่มีหลังคาก็เอาลงจุดเลยนะครับศัตรูก็เข้าจุดไม่ได้แต่ถ้าจุดมีหลังคาเอาไว้หลบได้ คุณก็แค่ดักหน้าจุดนะครับ ประมาณนั้นแต่เลเซอร์เนี่ยผมให้ ผมให้หน้าแล้วกันเพราะว่ามันมันยิงทะลุหลังคาได้นะครับ ประมาณนี้ต้องค่อยๆวิเคราะห์หน้าปาล์ม นาปาล์มเอาไป S นะครับ นาปาล์มเนี่ยผมให้ S ผมชอบมาก แต่ว่าผมไม่เคยเล่น แต่เวลาโดนนาปาล์มทีไรจะหัวร้อนทุกทีแต่นาปาล์มใช้แต้มถึง หนึ่งพันสอง เอ้ย หนึ่งพันยี่สิบ นะครับผมนะ น่าจะใช้แต้มเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ rank S นะครับ แต่หลังๆเลยแล้วกันนะครับ มันเป็นตัวที่มันคัดได้ดีมาก มันมันตัดศัตรูได้ดีมาก มันตัดได้ครึ่ง map เลยอะนะครับ มันตัดได้ครึ่ง map มันตัดได้ดีจริงๆนะฮะ มันตัดได้ดีจริงๆ ผมชอบนาปาล์มเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่บางทีนะ rank Legend อ่ะ มันจะไม่มีใครทำลายเลยอ่ะนะครับ คือแบบหวังให้เพื่อนทำลายให้แต่ เอ่อ ก็ไม่มีใครทำลายมันนะ ไอตัว chopper ตัวนี้นะครับ เป็น auto นะครับ ไม่ไม่ได้บังคับ บังคับคือตัวนี้นะครับ นี่บังคับคือตัวนี้ ตัวนี้ auto ผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นตัวที่โคตรป่วนวางในจุด แต่สามารถทำลายได้ง่ายๆ สามารถดึงเวลาศัตรูได้ผมให้อยู่ที่ S เลยแล้วกันตัวนี้นะ ผมชอบมากๆนะ แต่ว่าถ้าเจอทีมดีๆหน่อยเขาก็ทำลายให้นะครับ แต่ว่าถ้าเจอแบบว่าอย่างผมอย่างเงี้ย เออ ผม <laughs> ผมไม่มานั่งทำลายอยู่แล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้ใช้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบ แต้มนะครับ ใช้แต้มค่อนข้างเยอะ ผมให้หลังนาปาล์มแล้วกัน มันใช้แต้มเยอะนะครับ มันใช้แต้มเยอะ เอาจริงๆมันอยู่ไป A ก็ได้นะ ผมให้อยู่ A หลังๆ หลังๆคัตเตอร์แล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันทำลายได้ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาใน อี เอ็ม พี นะครับผม อี เอ็ม พี System นะครับ ตัวนี้คือตัวทำลายนะครับ ล้าง map นะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้ง sentry gun ไม่ว่าคุณจะปล่อย Shock อาร์ ซี Killer Drone Counter ยู เอ วี ยู เอ วี หรือว่า Goliath หรือว่าอะไรทุกอย่างนะครับ ที่มันบินอยู่เหนือน่านฟ้า หรือว่ามีตัวตนอยู่ใน map ไม่ใช่คัตเตอร์ ไม่ใช่เลย ไม่รู้ว่าคัตเตอร์มันพังได้หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ แต่อย่างนาปาล์มอะไรอย่างเงี้ย อย่างคัตเตอร์อย่างเงี้ย คือเครื่องบินมันไปแล้ว มันเหลือแต่ไฟ มันเหลือแต่อะไร น่าจะทำลายไม่ได้เนาะ ไอตัวนี้ครับ กดทีเดียวแม่งล้างทั้ง map เลยนะครับ ใช้แต้มอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ติดไว้ดีมากๆ ผมว่าถ้าเล่นจริงจังต้องติดไว้ ถ้าสมมุติว่าจัดทีมจริงจังเจอกัน ห้าห้า เนี่ย ผมว่าต้องติดไว้ ผมให้ S มันดีจริงๆนะ เล่นเก็บแต้มสักคนหนึ่งแล้วเก็บอันนี้ไว้แบบ เฮ้ย ฝั่งตรงข้าม Goliath มา ฝั่งตรงข้ามนู่นนี่นั่นมากดปุ๊บ แต่ต้องดูจังหวะด้วยนะ เอาว่าผมให้ A แล้วกัน S เยอะไปหน่อย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องเล่นเล่นเล่นเชิง เล่นเชิงจิตวิทยานิดนึงอ่ะนะครับ เล่นเชิงจิตวิทยานิดนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าฝั่งศัตรูเขาแบบ เอ้ย มึงปล่อย Goliath ไปสักตัวก่อนเนี่ยกูมีสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ปล่อยพร้อมกันสองตัวก็ก็จบนะครับ ประมาณนั้นนะฮะสำหรับต่อมานะครับผมเจ้าตัว AirDrop ตัวนี้ใช้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มนะครับ ผมไม่เคยเห็นใครเล่นแต่ว่ามันได้ AirDrop สามอันนะ คิดว่าก็น่าจะเป็นอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ยนะครับที่ผมที่เอาเมาส์วนอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นสามลูกนะครับ ผมให้ B แล้วกันนะ แล้วก็หลังๆด้วย ผมรู้สึกว่ามันใช้แต้มเยอะไปหน่อย แล้วก็ถ้าเปิดไปทั้งหมดสามอัน แล้วกูได้แต่แบบ ยู เอ วี Counter ได้ Shock อาร์ ซี แล้วพวกเนี้ย มันน่าจะห่วยแตกน่าดูนะ เอาไปเอาไป B หลังๆแล้วกัน Swarm นะครับ Swarm ต่อมานะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แต้ม เป็นอะไรที่ โคตรป่วนนะครับ เจอผมเจอทีไรเนี่ย ผมต้องแอบในบ้านแน่นอนนะครับ ออกไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำลายค่อนข้างยากด้วยนะครับนะ ตัว Swarm เนี่ยผมเอาตรงไหมมันใช้แต้มเยอะ อาจจะต้องเล่นเก็บแต้มนิดนึง สำหรับคนที่เพราะมันต้องฆ่าทั้งหมด สิบสาม ตัวโดยไม่ตายอ่ะนะครับ ใน rank Legend นี่ทำยากมากๆนะ ผมว่า ผมให้มัน rank A นะครับ ผมให้มัน rank A แต่ว่าอยู่เหนือนี่อ่ะนิดนึง ผมรู้สึกว่ามันดีมันคุ้มต่อการที่จะเล่นเก็บแต้มแล้วใช้มันนะ ผมรู้สึกว่ามัน มันผมผมเป็นตัวแทนฝ่ายโดนแล้วกัน เพราะว่าผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้ใช้มันส่วนมากแล้วฝั่งผมเนี่ยจะเป็นฝั่งโดนมากกว่า คือต้องหลบต้องแอบออกไปไม่ได้นู่นนี่นั่นบางทีหลบแล้วนะแม่งยังบินตามมาอีกนะครับ ซึ่งผมให้อยู่ที่ อ่าผมให้เหนือ Goliath ด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วอ่ะผมให้เหนือ Goliath ด้วยซ้ำแต่ว่าผมไม่ให้เหนือไอ้พวกนี้แล้วกัน ต่อมา Advanced ยู เอ วี เอาไป S ไม่พูดเยอะ Advanced ยู เอ วี นะครับ ใช้แต้มทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่แม่งโคตรดี มันคือ ยู เอ วี ชั้นดีแบบ real time อ่ะเข้าใจว่าศัตรูเดินมาอยู่ตรงไหนเรารู้หมดนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่า Advanced ยู เอ วี เนี่ย มันสามารถที่จะใช้ perk เขียวกันได้ไหม ซึ่งไม่เข้าใจไม่มั่นใจเหมือนกันผมให้อยู่ที่ S หลังๆ แล้วกัน เพราะว่า หนึ่ง คือแต้มเยอะ สอง คือไม่ไม่รู้ด้วยว่ามัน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 กันได้ไหม แต่ว่ามันดีครับ เอาไว้มองศัตรูได้อะไรได้ ผมให้ Advanced ยู เอ วี เนี่ยอยู่ S หลังๆ เลย ต่อมา VTOL นะครับ VTOL เนี่ยใช้แต้มทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย อุ้ย กดผิด ขออภัยครับ หนึ่งพันหกร้อย แต้มนะครับสำหรับ VTOL VTOL เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ B แล้วกันนะครับทำลายง่ายไม่ได้ยากขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าเจ้า Chopper Gunner ดีกว่า เสียงดัง Chopper Gunner เนี่ยทั้งเสียงดังทั้งน่ารำคาญทั้ง เวลามันยิงลงมาที่พื้นเนี่ยแสงมันกระจายเต็มหน้าเลยนะครับ เจ้าตัว VTOL เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ B หลังๆ แล้วกันนะ ชื่อใช้แต้มเยอะพังง่ายนะครับ แล้วก็ยิงช้านู่นนี่นั่นด้วยนะครับ อ่าต่อมานะครับผมเป็น Gunship ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นเครื่องบินรบจู่โจมที่ติดอุปกรณ์หนักไว้สามประเภท ใช้แต้มอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย มึงเอาไป เอาไป เอาไปดีเลยแล้วกัน นะครับ คือไอ้พวกนี้ผมจำได้ว่ามันสามารถทำลายได้นะครับ แล้วก็ใช้แต้มหนักขนาดนี้ เจอศัตรูทำลายแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ ประเภทเดียวกับ VTOL เลยนะครับ ผมให้มันอยู่ที่ประมาณ C แล้วกัน C หลังๆนะครับ ผมว่ามันใช้แต้มหนักเกินไปอ่ะ VTOL ก็แต้มหนักนะ เอาจริงๆแล้วนะ ถ้าจะให้แบบนี้ผมให้มันลงมาข้างล่างสองอันเลยแล้วกันนะ ใช้แต้มหนักแล้วทำลายง่ายนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับดี ไม่ไม่ไม่ถึงกับลงไปดีนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมี damage พอเอาไว้ตัดศัตรูได้สักสองสามตัวก็ยังก็ยังดีอ่ะนะครับ เอาไว้ตัดศัตรูได้สักสองสามตัวก็ยังดีนะครับ ต่อมา Chopper Gunner อันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าคุณเปิดได้แล้วมันใช้ทั้งหมดแต้ม หนึ่งพันสองร้อย แต้มเนาะ เอาไป S ผมชอบมันมากถ้าได้ใช้ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ผมรำคาญมันมากๆหนึ่งคือเสียงครับ ดังโคตรๆสองนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของแสงเวลาเขายิงลงมาเนี่ย มันจะมีฝุ่นมันจะมีแสงตรงหน้าเราแบบ จุ๊บมองไม่เห็น และอีกอย่างหนึ่งคือ พวกเพื่อนๆเขาภาคพื้นดินเนี่ยตามล่าคุณแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไอ้ Chopper Gunner เนี่ยมันโกงจริงๆนะครับผมให้อยู่ที่ระดับ S เหนือขึ้นมากว่านาปาล์มนิดนึง อ่าประมาณนี้ แต่ไอ้ตัวเนี้ยจัดได้หมดเลยนะไอ้ที่ไอ้ SAM Turret เนี่ยจัดได้หมดเลยนะไอ้พวกบินบินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะไอ้พวกที่อยู่ rank S ทั้งหมดเนี่ยนะครับยกเว้นจริงๆ Shock Shock อาร์ ซี ผมไม่รู้ว่ามัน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 ยิงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าวิ่งมาใกล้ๆเจ้าตัวนี้มันก็คงยิงให้แหละไอ้ rank S ทั้งหมดเนี่ยนะครับเจอไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียว double god เนี่ยฆ่าได้หมดเลยนะ <laughs> เจอ god ตัวเดียวนะฮะเอาหมดเลยนะแต่ว่าก็คนไม่ค่อยใช้การอารมณ์มาข้างล่างแล้วกันนะประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจของผมนะครับผมนะก็การจัดอันดับนี้ถ้าไม่ตรงใจใครขออภัยด้วยผมรู้สึกว่า ผมผมไม่มั่วแล้วกันเอาบอกว่าตรงตรงตรงใจผมแล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะก็ลองเอาไปเลือกใช้กันดูนะครับที่แนะนำเลยเอาเป็นว่าที่แนะนำที่ควรใส่จริงๆนะมีอะไรบ้างมี ยู เอ วี นะครับตัวนี้ Counter ยู เอ วี Hunter Killer Drone นะครับ Predator แล้วก็ Shock อาร์ ซี เนี่ยเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวแรกเนี่ยควรใส่นะครับเจอแทบทุกตาแล้วควรใส่จัดอันดับไอ ควรใส่เซตแบบไหนล่ะครับบางทีก็ ยู เอ วี Counter ยู เอ วี แล้วก็ Predator Missile ก็ได้หรือจะเป็น ยู เอ วี Hunter Killer Drone แล้วก็ Counter ยู เอ วี ก็ได้หรือจะเป็น ยู เอ วี อ่า อ่า Hunter Killer Drone แล้วก็จะเป็น Shock อาร์ ซี ก็ได้หรือจะเป็น ยู เอ วี อ่า Hunter แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ Missile ตัวนี้เนาะแล้วแต่เลยว่ามันจัดยังไงแต่ว่าผมจะชอบมี ยู เอ วี อยู่ในทุกสถานการณ์หนึ่งในนั้นต้องมี ยู เอ วี เสมอครับกับ Counter เนี่ย Counter ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะแต่ผมจะมี ยู เอ วี กับ Hunter เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ